กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับมาเจอกันอีกแล้วกับ เกมอะไรวันเนี้ยเป็นรายการใหม่เลยก็ได้นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม Guts and Glory นะครับแหมเป็นเกมที่ผมนั้นอยากจะเล่นมานานแล้วก็รอลดราคาแล้ววันนี้มันลดเหลือ50กว่าบาทใครอยากได้อยากเล่นก็ไปซื้อนะครับไปเอาละแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นพี่ชายกับน้องสาวน้องสาวผมชื่อว่าจิว น้องสาวทักทายคนดูหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะหนูชื่อจิว
ดีมากวันนี้พี่ก็จะพาน้องนะไปโรงเรียนเข้าใจไหมแม่บอกมา
เข้าใจค่ะพี่
ไม่การเสียเวลาไปกันเลยสวัสดีครับลุง ลุงสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับลุง
โอ้จิวเห็นนั่นไหมนั่นคือกงจักร
โอ้ยพี่ทำไมต้องกระตุก
อย่าไม่เป็นไรจิวมันคืออุบัติการณ์
โอ้ยพี่หนูกระเด็น
เอ้ยจิวมันเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้ยพี่โอ้ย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 หนูเจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บแค่นี้ไม่เจ็บจิวจิวเชื่อพี่
โอ้ยพี่ขับดีๆหน่อย
ได้พี่ก็สบายสบาย
ว่าพี่อะไรอ่ะ
อย่าตกใจจิวเป็นเด็กกระตุกกระติกมาได้เย้
พี่เก่งที่สุดเลย
ธรรมดาอยู่แล้วเอาละจิวเราจะต้องไปถึงโรงเรียนนะเข้าใจไหม
เข้าใจครับพี่
ดีมาก ก่อนอื่นเลยพี่ต้องตั้งลำ
ได้ค่ะโอ้ยพี่ขับดีๆหน่อย
เอ้ยหูปาก
ได้ครับพี่
ดีมากเป็นผู้หญิงก็ต้อง เฮ้ยจิวทำไมขับยากจังวะ
พี่หัดขับจักรยานแล้วไงเนี่ย
เอ้ยหูปาก
ได้ครับพี่
ไปแล้วพี่จะพาจิวนะไปถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัยเชื่อพี่
หนูเชื่อพี่ค่ะว้ายพี่ค่ะหนูเจ็บ
ไม่เป็นไรจิวไม่เจ็บไม่เจ็บแค่หัวกระแทกพื้นไม่เจ็บไม่กัน ไม่เป็นไรจิวเชื่อมั่นในตัวพี่โอ้ย
พี่ขานั่นอะไร
ธนูไงจิวมึงไม่เห็นหรือไงมันเป็นธนู
พี่ทำไมพี่กระโดด
มึงอย่าเรื่องมากได้ไหม
โอ๊ยพี่
มึงหยุดพูดจิวพูดมากเป็นผู้หญิงเขาหยุดพูดมากเข้าใจไหม
เข้าใจครับพี่หนูจะเงียบ
ได้ดีมากเดี๋ยวพี่จะไปส่งหนูไปโรงเรียนเข้าใจไหม
เข้าใจครับพี่
ไป
ไปครับพี่โอ๊ยพี่
ไม่เป็นไรจิว ไม่เป็นไรจิวจิวขาน้องนั่นเล่นยิมนาสติกมาใช่ไหมพี่รู้ทางซะ
ไม่เป็นไรพี่เอ้ยพี่หนูตก
ไม่เป็นไรจิวเดี๋ยวพี่มารับใหม่แต่ตอนนี้พี่ต้องเข้าเส้นชัยก่อนจิวชะลอชะลอชะลอโอ้ยโอ้ยจะดูปากพี่จิว
ไม่เป็นไรพี่พี่ไม่เจ็บ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยพี่ถึงเส้นชัยแล้วจิว
พี่บ้าครับพี่
เย้ เอาละจิว พี่จะพาหนูไปโรงเรียนนะ
หนูรู้เลยค่ะพี่ตอนไหนพี่จะพาหนูถึงโรงเรียน
เอ้ยหูปาก
เฮ้ยทำไมพี่หนูจังอะ
เอาสมาธิไอ้จิวพี่ต้องจักปั่นจักรยานเพื่อตั้งใจให้หนูไป
เดี๋ยวแม่พี่ค่ะหนูตกรถ
เอ้ยไม่เป็นไรจิวเดี๋ยวพี่มารับ ตอนนี้พี่ต้องไปก่อนจะคือ เหี้ยอะไรเนี่ยไปกันเลยจิว
ได้ครับพี่
เผินไปหา เออ
โอ้ยพี่หนูหัวกระแทก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่
ว้ายพี่
เอ้ยพี่
ไม่เป็นไร
โอ้ดูจักรยานพี่ดิว่าคนแข็งแกร่งล้อไม่หักแล้ว พี่ขับดีๆหน่อย
เอ้ยไม่ใช่พี่ขับดีๆหน่อย
ได้จิว จิวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หาน้องสาวคนใหม่ แว้
พี่คะ
หยุดพูด <laughs> พี่จะพาดูไปโรงเรียนเข้าใจไหม
เข้าใจครับพี่หนูจะไป
ไปเถอะจิว
ไปครับพี่ชาย โอ้ยค่อยๆไปสิพี่พี่จะรีบทำไมล่ะ
ได้จิวพี่จะค่อยๆไป
พี่รู้ตรงนั้น
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่กลับมารับใหม่จิว โอ้ยเหี้ยโอ้ย ตึงเออ
โอ้ย
โอ้ย
พี่คะหนูอยากกลับบ้าน
หยุดพูดจิวพี่จะพาหนูไปส่งโรงเรียนเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะพี่
เออเป็นเด็กดีเชื่อฟังพี่ชายเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เอ๊ะ
อ้ายพี่หนูตกรถแล้ว
ไม่เป็นไรจิวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กลับมารับตอนนี้พี่ขอเข้า checkpoint ก่อนจิวโอ้โอ้เหี้ยโอ้เหี้ยอะไรครับค่อยๆไปเออสวยจิวพี่จะผ่านแล้วจิว
โอ้ยพี่ชายเก่งที่สุด
โอ้แน่นอนอยู่แล้วจิว เออเขาจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะมาดอ ไปแล้วจิว checkpoint จิว
เก่งมากครับพี่ชาย
มันแน่นอนอยู่แล้วน้องสาว ไปแล้วจิวเอ้ยไปแล้วจ้าโอ้โหระเบิดอุ้ยไม่โดนด้วยโอ้โหติดเทอร์โบติด speed ในโตช็อกโกแลต special ไอ้ไม่เป็นไรแค่ลูกบอลนุ่มนิ่ม
โอ้ยพี่เก่งมากเลย
checkpoint ได้เฮีย
พี่คะ หนูอยากกลับบ้าน
หยุดพูดจิว
หนูบอกพี่แล้วไอ้หนูบอกพี่แล้วให้รีบไป
ไปแล้วจิว
โอ้ยพี่พี่ พี่
ไอ้เหี้ย
พี่หนู
โอ้ย กูไปแล้วจิว
พี่พี่จะทิ้งหนูไว้คนเดียว
พี่ไปแล้วจิวพี่จะต้องเข้าใจ โย เอาละจิวเราจะต้องผ่านหมู่บ้านแห่งนี้เพื่อที่จะไปโรงเรียนเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะพี่แต่ทำไมผมมองไม่เห็นพี่เลย
ไม่เป็นไรจิวตรงไป
พี่ชาย
ไปแล้วจิวไม่ต้องพูดมาก
ได้ค่ะพี่หนูจะไม่ได้กลัวพี่
ดีตรงไปจิวสวยจิวโอ้โหโอ้
พี่หนูไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่เป็นไรจิวเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่
ซื้ออะไรพี่หนูเป็นคนนะไม่ใช่ของเล่น
เออไม่ต้องห่วงจิวมึงหยุดพูดมากมึงกลายเป็นผีแล้วมึงอย่าพูด
ได้ครับพี่ชาย
โอ้ยอุ้ยรีบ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 พี่ต้องค่อยๆไปจิวไม่อย่างนั้นเราจะไม่ผ่าน พี่จะต้องเอาข่าวสารไปบอกแม่บอกผอ.ที่โรงเรียน
ได้ครับพี่ชาย
เออ checkpoint แล้วจิวไปจิวไปอยู่หลบหลบโอ้โหเหี้ยเหี้ยโอ้
พี่ขา หนูอยากกลับบ้าน
หยุดพูดจิวพี่จะต้องพาน้องส่งไปไอ้
พี่หนูตกรถอีกแล้ว
ไม่เป็นไรจิวเดี๋ยวพี่กลับมารับแต่ตัวนี้พี่ขอ checkpoint ก่อนสวยโอ้โหชะลอเบรกได้ไงจิวได้ไง
พี่ชายสู้สู้พี่ชายสู้ตายพี่ชายไว้ใจพี่ชายสู้สู้
เออจิวขอบใจมากแต่ทีหลังไม่ต้อง
ได้ค่ะพี่ชาย
โอ้ยไปแล้วจิวไปแล้วกูอ้อมได้ไหมเนี่ยอุ้ยอ้อมไม่ได้ด้วยไอ้เชี่ยตก <laughs> ต้องกระโดดไปจิวต้องกระโดดไปจิว
ได้ค่ะพี่หนูเชื่อว่าพี่ทำได้
โอ้ยอุ้ยระเบิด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 พี่กำลังจุกกระสุนเอ้ยจุกกระสุนว่ะจุกกระสุนคือเหี้ยอะไรวะ เบรกเบรก เบรกโอ้โอ้พี่หันหลังก่อนเอาละจิวไปกันเลยจิวไปกันเลยเจ้าพี่ไปกันเลยจิวไปแล้ว จิวพี่ยกล้อ
ได้ค่ะพี่ชายพี่ชายยกล้อไปเลยค่ะโคตรเท่เลยพี่
เฮ้ยมันทำอายาอยู่แล้วเจ้าโอ้ยโอ้ยหลบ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 ไปหลบไปพี่ชายจะเดินพี่หลบไปหลบจิวไปแล้ว โอ้ยโอ้ย ไอ้จิว พี่ไม่ผ่าน
เฮ้ยสู้ๆนะพี่หนูเป็นกำลังใจ
ดีมาก ก่อนอื่นเลยนะจิวได้
ครับพี่
เราต้อง ตั้งลำอย่างนี้จิวเชื่อพี่
ได้หนูเชื่อใจพี่เสมอ
ดีมาก ระหว่างที่เชื่อใจพี่พี่ตั้งลำพี่ตั้งลำจิวมันทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะจิว
พี่หนูจะแค่พี่
จิวไปดิจิวอ่ะคือ
พี่คะหนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
หยุดพูด พี่จะต้องพาเองไปโรงเรียนเข้าใจไหม
ได้ค่ะพี่
เออไปจิวไปจิว โอ้จิวเฮ้ยสบายเลยกูทีนี้โอ้สวย เอาละ เอาละน้องสาวพี่ ไป ไป ไปแล้วจิว ยูโอ้โอ้บักโอ้เจ็ดแหม่มึงเลยโอ้ยจิว <laughs> พี่พยายามอยู่ไอ้เหี้ยกูสาบานไม่ได้แล้วจิวไปเลยบักเอา กระดึบกระดึบโอ้ยดี
จิว